เฮ้ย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 รถดับนะครับไปไม่ได้ ไปวะ ถามกล่องก่อนนะครับ สวัสดีครับพวกผมในช่องหมาเถา นะครับ ไม่ว่าตอบลูก วันนี้ก็จะพาเต๋าไปซื้อนมมาให้พวกเด็กๆนะครับผม โอ้โหชุดลายเสืออย่างเท่ครับ เท่ครับโอ้โหอย่างเท่เลยอ่ะเออ โอ้โหชุดฟิตเปรี้ยนะครับ เต๋าตัวใหญ่หนักห้าสิบสี่ กิโลแล้วนะครับผม เออ โอ้โห ชุดฟิตเปรี้ยนะครับ ไอ้ลูก เก็บขนอย่างดีนะครับผม เดี๋ยวจะพาไปเล่นน้ำด้วยนะครับ ไปว่าเต๋าลูก พาไปออกกำลังกาย ปลดปล่อยพลังงานเต็มที่นะครับผม เออก็ลิปสติกออกแล้วเต๋า พร้อมยังลูก เดี๋ยวไปซื้อนมให้เด็กๆด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมไปกันเลยนะครับไปกันเลยพร้อมยังลูกมาเถาพร้อมแล้วไปเลย ตอนนี้เราก็เข้ามาในวัดป่าอาเจียงนะครับผม ข้างหน้าก็คือสุสานช้างนะครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ย ต้องขับขี่ด้วยความระมัดระวังนะครับผมเนื่องจากหลุมเยอะมากนะครับ ฝั่งทางซ้ายเราก็จะมีควายนะครับผม วิถีชีวิตนะครับผม ชาวบ้านนะครับ ก็ จะมีโรงทอผ้าไหมนะครับผม โอ้โห ระยะทางยาวไกลนะครับ โอ้โห เป็นไงบ้างผู้โดยสารของเราเป็นไงบ้าง เต๋า ลูกเป็นไงบ้าง โอ้โห เท่มากเลยเหรอ เดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับตอนนี้เราก็อยู่หน้าวัดป่าอาเจียงนะครับผม นี่ ข้างหน้าของเรานะครับก็จะเป็นทะเลสาบ น้ำจืดขนาดใหญ่นะครับผม เลี้ยวซ้ายนะครับ โอ้โห โอ้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ น้ำท่วมแล้วผม ไปต่อนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงบริเวณน้ำท่วมแล้วนะครับผม เนี่ยลุยน้ำนะครับ เฮ้ยพร้อมยัง เราจะให้เสาขับรถได้ขี่นะครับ ไปกันเลย เอ๊ะโอ้โห น้ำท่วม แรงมากนะครับเดี๋ยวใส่เกียร์หนึ่งก่อนนะครับ โอ้ โอ้โห นี่นะครับ ท่วมล้อนะครับผม เฮ้ยน้ำลายยืดเลยเอาโอ้ อยากจะมีอารมณ์มานอนนะครับ รถเราไปได้นะครับผม โอ้ครับด้านข้างนะครับ โอ้โห ยังไหวนะครับ จอดไว้ตรงนี้ก่อนนะครับผม พอดีว่า ถ้าเกิดว่าน้ำท่วมประมาณครึ่งล้อนี่ เกินครึ่งล้อนี่ไปไม่ได้นะครับรถจะดับนะครับผม ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้อยู่ที่สูงนะครับผม นะครับ โอ้โห นี่นะครับ ต้องใช้รถเอ่อที่มีการยกสูงนะครับโฟร์วินนะครับ ถึงจะมาได้รถเก๋งหมดสิทธิ์นะครับมาไม่ได้ เมื่อคืนฝนตก มาอีกนะครับน้ำก็เพิ่มขึ้นอีกนะครับ โอเคเดี๋ยวพาเต่าลงกันเล่นน้ำกันไป เอา เฮ้ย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  เฮ้ย เออบอกแล้วว่ามันเลิกมันเลิกมาเชื่อ เอาอยากลงมาอีกอ่ะอยากลงไปอีกวะ อ่ะ ให้ห้องกลับบ้านกัน โอ้ขากลับนะครับ รถดับนะครับไปไม่ได้ เต๋าเข็น ลูก โอ้โหปกติน้ำขึ้นไวมากเลยครับ ไปเข็น นี่เข็นหมาเลยทีนี้ ตายละ นี่สบายเลยเต๋าลงนั่งลง พอจะเข็น ไป ไม่ไหวแล้ว ข้างหน้านะครับ มอไซค์คันนั้นก็ไปไม่ได้เหมือนกันนะครับ เออ เอาเออ ไปไปพอเลย ที่ไหนนะแต่ปะ เต๋า เอ ที วี รถเสียไปไม่ได้ โอ้โหดูครับน้ำไหลผ่านท่อนะ ตอนที่ผมมานะ น้ำยังไม่ท่วมขนาดนี้นะ โอ้โหไปได้แล้วครับมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวรอให้ น่าเป็นหัวเทียนนะให้มันแห้งก่อนนะน่าจะไปได้ครับ ไปวะ ไปวะ ไป เร็วๆ ไปวะ ไปวะเดี๋ยวเราไปไหน
มาแล้วมาแล้วท่านไหนมา
นี่นะครับ เดี๋ยวรอสักพักนะครับให้ หัวเทียนเรามันแห้งก่อนนะครับ ยังสตาร์ทไม่ติดนะครับ รถไปว่าใดครับเออน้ำมันถ่วมเมืองเที่ยงนะครับ เดี๋ยวถ่าก่อนจักหน่อยนึง ถ่าก่อนเต๋า ป่าเยอะมากเลยเดี๋ยว หาตาข่ายมาใส่นะครับ ช็อตปลาช่อนปลาช่อนปลาช่อน นี่ปลาช่อนนะครับ โอ้ นี่เอาไปหมกครับไปหมก
อะไรง่ายๆไม่อาจจะได้เด้อ
แม่นะ
คุณตา
ตาแกเห็นเสือแล้ว
อ่ะ ขอแล้ว
เราตกที่เรามันนะ
ครับผม
เออเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่แต่ก่อน
คุณคุณตาแปลกใจแล้วครับ
ฮะ
เสื้อป่ะครับ
นะ
อ่ะ ปลาช่อน คุณตาอยู่อยู่นี่เขามีหม้องขายป่ะครับ
น้อง
ครับผม
นี่นี่ร้านนี่ร้านไงเอา
ร้านตัวนี้ป่ะครับ
เออเอาไปเลยเห็นเลยอ่ะมีขายนี่นี่ไปเห็นเลยน้องขายบ่อืดดอก
อ๋อ ครับ เดี๋ยวจะเอาหม้อง
เลือกเอาเออ
เอาหม้องมาใส่ปลาครับ
นั่นแหละนี่นี่ไปเลยครับ บ่อืดดอกน้องถามเบิ่งระวังนี่
ได้แล้วนะครับ
สามร้อยก็มีเจ็ดร้อยก็มี
อืม โอ้โห นี่นะครับ ปลาลายเลยครับ
หลายจี น้ำมาถึง
นี่นะครับโอ้โห
ก็แบบไหนล่ะก็แบบไหน ลงตอเลยบ่
อันไหนครับ
ลงตอเลยบ่ หรือเอาเรือ
ว่าสิเอาหม้อมาใส่ข้างๆทางนี่ครับได้ป่ะครับ
ไว้เป็นยังบ่ได้ยานบ่ยานน้ำท่วมบ่ว่าซั่นนะทางในยามมันไหลท่วม
อ๋อ อ๋อ
มันออกข่าวคนใต้หลายแล้ว
อ๋อ
มันมานี่
นี่ครับ คุณตาถามว่ารถอะไรนะรถ เอ ที วี นะครับ
เคยเห็น
<laughs> รถเข็นหมาเลยครับ <laughs> ผมอยู่เอในหมู่บ้านสร้างครับ
เขานายอยู่ไส
อยู่ เออใกล้ๆกับร้านแสดงนะครับร้านแสดงสร้าง
หนูคนมาจากไหน
ผมมาจากบุรีรัมย์ครับ
แล้วมาอยู่ผีเลยบ่
<laughs> แม่นครับไม่อยู่ผีได้ครับ มาเห็นงานอยู่ผีครับ
เฮ็ดงานหยังขาย
ขายของครับขายออนไลน์
โอ้
<laughs> อู้ปลา ตาดูปลาครับ
บ้าบ่
เฮ้ยช็อตไอ้ช็อตหัวเถ่ากะลา เดี๋ยวปล่อยเต่าให้มาจับปลาก่อน ก็ได้พอหมกแล้วครับ ก็ได้พอหมกแล้ว เอาเอา เต่าไม่ทำลายปลานะ เพิ่งเพิ่งเพิ่งมันตัวอย่างนู้นซอยพอจะปลาเด้อมันนี้เด้อ เดี๋ยวไปซื้อหม้อมากัน ตัวอะไรวะ นี่นะครับจับปลานะครับ มีสวิงนะครับ โอเคครับผมได้นมแล้วนะครับกล่องหนึ่งนะครับผม ไป ได้เวลาแล้วรถสตาร์ทติดแล้วนะครับหัวเทียนแห้งแล้ว โอ้โห ก็มาถึงเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ได้นมมากล่องหนึ่งนะ เดี๋ยวเสร็จจากนี่เดี๋ยวพาเต๋าไปอาบน้ำนะครับ เปียกนะครับผม ไป ไปหานอนหมากัน ไอ้ โอ้ตกมาทุกวันเลยครับ ไม่หยุดเสาร์อาทิตย์เลยฝนนี่ เป็นจังไง เป็นจังไดมันเป็นจังไดหึ ขอเค้กขอเค้ก นี่ประตูนะครับ อ้าวมาแล้ว มาแล้ว เอาไปกินนมไป จานวาง เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง แกะก่อนเดี๋ยวแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวแกะก่อนไป แกะจังไรไปเนี่ย อึ๊บ รสจืด เต่าร้องแล้วนะครับ เต่า ลูกเต่า เดี๋ยวนะไอ้นึง กินนมสามเวลานะไม่กินไม่ได้นะร้องครับ อ่ะ หนึ่งกล่องนะครับ ประมาณสามถึงสี่กล่องนะครับ สามกล่องก่อนนะครับ ดูว่าจะหมดหรือเปล่านะ แพ็คหนึ่งก็มีอยู่หกกล่องนะครับ อ้วนนะเริ่มอ้วนแล้วไปเล่นน้ำวะ มันจะไปไม่ได้ไปก็ลอยตามน้ำเลยนะครับ อืม เป็นไงแสบบ่ แสบบ่ ไม่เรียกด่ากันยังตัน อันนี้นมอยู่นี่ เรียกด่ากันแล้วครับ ตัวนี้ใหญ่กว่าเพื่อนนะครับดูครับ นี่นะครับ สามกล่องนะอิ่มนะครับ เดี๋ยวเอานมมาที่ศูนย์ครับ อ๋อยังไม่มีเวลาเก็บเลยครับ นี่ครับ